สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาแต่งหน้านะคะ ในลุคแก้มแดงสดใสน่ารักค่ะ เริ่มกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มจากงานคิ้วก่อนนะคะ เราเพิ่งไปกันคิ้วมาก็จะเขียนตามทรงคิ้วได้เลยค่ะ แค่ระวังไม่ให้มันเล็กจนเกินไปก็พอนะคะ จากนั้นก็จะปรับสีผิวใต้ตานะคะด้วย Brightener ค่ะ แล้วก็เราจะลงตรงจมูกเพิ่มด้วยนะคะ ให้มันมีความสว่างขึ้น ต่อไปก็ลงรองพื้นนะคะ เราไปขโมยแปรงเล็ก มาใช้ด้วยนะคะ ก็จะใช้แปรงเนี่ยทาลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็จะใช้พับตบนะคะ ให้มันแนบกับผิวแล้วก็ไม่เป็นเส้นค่ะ โดยรองพื้นที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะไม่เป็นเนื้อแมตต์เลยค่ะ มีความแบบฉ่ำแบบนิดนึงนะคะ แล้วก็บางเบากว่ารองพื้นที่เคยใช้ปกติด้วยค่ะ แล้วก็สว่างกว่าผิวด้วยนะคะ ต่อไปใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มาแต้มบริเวณใต้ตานะคะ กับบริเวณที่เราต้องการปกปิดค่ะ เรามีสิวขึ้นตรงใต้ปากนะคะ ก็จะทาแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะข้ามมาใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า สีผสมครีมรองพื้นค่ะ เราก็จะผสมรองพื้นลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มาทำเงาบริเวณหน้าค่ะ จะมีตรงจมูกนะคะ แล้วก็โหนกแก้ม แล้วก็ใต้คางนะคะ จากนั้นใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้พัฟหรือว่าฟองน้ำเนี่ยกดอีกรอบค่ะ ตบทับลงไปให้มันแนบกับผิวมากขึ้นค่ะ วันนี้เราใช้ที่ปัดคิ้วด้วยนะคะ เหมือนเริ่มเสพติดการปัดคิ้วแล้วค่ะ <laughs> ใครไม่มีก็ข้ามไปนะคะ เสร็จแล้วมาใช้ลิปสติกลงแก้มกันค่ะ โดยเราจะใช้สีนี้ลงปากด้วยนะคะ ให้มันเป็นสีเดียวกัน มันจะได้ดูแมทชิ่งกันนะคะ โดยบริเวณที่เราจะลงนะคะ อยู่สูงหน่อยค่ะ เกือบจะชิดแบบใต้ตาเลยนะคะ แล้วก็ถ้านับจากคิ้วนะคะ มันจะอยู่เกือบหางคิ้วอะค่ะ บริเวณแรกที่เราแท็บลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็จะค่อยๆเกลี่ยออกกระจายออกค่ะ ทำให้ตรงนั้นมันจะเข้ม แล้วก็ค่อยๆเฟดออกมาทั่วๆแก้มค่ะ วันนี้ทาตาด้วย เมริสกา นะคะ ซื้อตามโยชิค่ะ ก็จะใช้สีอ่อนที่เป็นเนื้อแมตต์นะคะ ลงปรับสีผิวก่อนค่ะ โดยจะลงใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็ โอ ดี บี โอ นะคะ Signature นะคะ Full Shade Blush ค่ะ แตะสีที่อ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็มาทาทับๆไปนะคะ โดยใช้แปรงนะคะ ที่มีลักษณะเป็นพู่ๆให้มันกระจายไปทั่วๆนะคะ โดยจะไม่ได้ทาชิดขอบตานะคะ อันนี้จะทาทับจากสีเดิมนะคะ แถวๆเบ้าตานะคะ ขึ้นไป ก็ใช้สีแดงเข้มนะคะ เป็นสีแดงอมน้ำตาลค่ะ จะมาใช้สร้างหางตาในวันนี้นะคะ โดยหางตาเนี่ยจะมีความเชื่อมกับใต้ตาล่างด้วยค่ะ ให้มันเป็นสีแบบออกแดงๆ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ โดยจะทาแค่ส่วนหางเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มายุ่งแถวๆส่วนอื่นของตาเลยค่ะ ต่อมาใช้สีกลิตเตอร์นะคะ สีนี้จะมีความเจือส้มๆแดงๆค่ะ ใช้แตะลงไปนะคะ ตรงกลางตาค่ะ แล้วก็ค่อยๆแทปออกด้านข้างนะคะ สำหรับสีนี้นะคะ จะมีความติดชมพูนะคะ เราไม่รู้ว่าควรจะเรียกว่ากลิตเตอร์หรือ shimmer และทีเนี้ย ก็จะมาใช้นะคะ บริเวณหัวตากับหางตาค่ะ จากนั้นใช้ glitter นะคะ สีอ่อนสุดใน palette นะคะ มาทาสร้างเงานะคะ เสร็จแล้วทาแก้มค่ะ ก็จะเริ่มจาก blush สีอ่อนสุดนะคะ แล้วก็จะใช้สีถัดมา จากนั้นก็จะข้ามไปใช้สีแดงนะคะ ในวันนี้ วันนี้เราจะไม่ใช้สีส้มนะคะ โดยการลงสีเข้มนะคะ เราจะเปลี่ยนแปรงให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จะได้แบบว่าทำให้มันไม่กระจายออกไปจากพื้นที่ที่เราต้องการให้มันเข้มมากอะค่ะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ ใช้ไม้เผาไฟนะคะ ทำให้ขนตาเนี่ยมันงอนมากขึ้นค่ะ สำหรับขนตาล่างนะคะ ก็จะใช้มาสคาร่าเนี่ยปัดแค่แถวๆช่วงหางตาค่ะ เสร็จแล้วจะสร้างเงาให้หน้าค่ะ ก็จะ shading จมูกแล้วก็กรอบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็จะใช้บลัชนะคะ สีอ่อนนะคะ ปัดแทนแป้งไปทั่วหน้าเลยค่ะ ลิปสติกนะคะ วันนี้ใช้ของ เคที่ ค่ะ ของพี่กระแตนะคะ ก็จะแตะจากด้านในปากนะคะ แล้วก็จะใช้แปรงเนี่ยค่อยๆเกลี่ย blend เขาออกมาค่ะ โดยรอบๆขอบปากเนี่ยเราแทบจะแบบแตะเบาๆสุดๆอะค่ะ ให้มันแบบว่าเข้มด้านในแล้วด้านนอกก็อ่อนมากๆค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ blush on หรือว่า eye shadow นะคะ ที่แบบเนื้อสีมีความลิงก์กันเนี่ย มาทาบริเวณรอบนอกปากค่ะ อย่างของเราก็จะใช้เป็น blush นะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยรอบนอกปากได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าช่วงต้นเดือนก็หนีไปใช้ชีวิตนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ จะมาอัปเดตคลิปบ่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย